ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Season Studio นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมจีนนะที่ค่อนข้างน่าสนใจและก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เกมนี้นั้นมีชื่อว่า Green Glass นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นเกมแนว Action RPG ซามูไรนะครับ ซึ่งค่อนข้างเท่มากๆเลย แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามได้รับชมกันด้วยนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องของตัวเกมที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยรับบทเป็นพระเอกซามูไรหนุ่มครับ หน้าตาค่อนข้างหล่อเหลาเลยทีเดียวฮะ ซึ่งก็อาจจะต้องทำเสียงหล่อตามไปเลยนะครับ โดยตัวละครพระเอกของเรานะครับ ก็จะต้องพาแฟนของเขาเนี่ยน่าจะกำลังป่วยอยู่นะครับ ก็คือต้องพาไปรักษาในเมืองหรืออะไรสักอย่างครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะมีอุปสรรคต่างๆ นานานับชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะต้องขี่ม้าล่องแพหรือจะเจอพวกโจรซามูไรนักฆ่าต่างๆ ที่คอยมาขัดขวางเรานะฮะ จากที่เล่นไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเกมนี้น่าสนใจจนต้องหยิบยกมาให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูgameplay กันแล้วกันครับที่ผมได้อัดคลิปเอาไว้นะฮะ พอที่แรกมาหลังจากเสร็จสิ้น cutscene มานะครับ ตัวละครมันก็จะมีม้ามาให้เราตัวหนึ่งแบบนี้ครับ เนี่ยแล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวาก่อนนะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีปุ่มให้กดอยู่แค่ปุ่มเดียวนะครับ กดไปก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปจูงแฟนเรามานะครับ โอ้โหก็เป็นวีรบุรุษสุภาพบุรุษสุดๆ พาแฟนเราขึ้นไปนะ ตอนนี้ควบม้าไปแล้วครับ ก็ท่ามกลางหิมะที่ตกค่อนข้างหนักนะ สีเป็นขาวโพลนหมดเลย ตอนนี้เราขี่ไปครับ รู้สึกว่ามันมีหลาย speed นะม้าเนี่ย มีทั้งเดินธรรมดาครับ แล้วก็ speed ไปข้างหน้าค่อนข้างเยอะหน่อย จังหวะนี้เดินกินลมชมวิวกันแล้วกันครับ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับนิดนึงตาม frame rate ของตัวเกมเขานะครับ เกมก็ทำออกมาได้เกือบลื่นแหละ แต่ไม่ถึงกับลื่นดีสักเท่าไหร่นะตรงนี้ นี่ครับ วิวค่อนข้างสวย ภาพค่อนข้างสวยเลย สไตล์แบบ หนังจีนกำลังภายในหรือนิยายจีนนะครับ ตอนนี้
这枯树，
ขี่เข้ามา
马能跳过去吗？
มีท่อนไม้ขวางอยู่นะครับ
等我劈开它。
เราจะต้อง ทำลายท่อนไม้นี้ทิ้งนะ เพื่อจะไปต่อนะครับ พอเรามาถึงผ่านจากตรงนั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
这里很像记忆中的画面，
ตัวเกมก็จะมา
可以牵我过。
ตันอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับ นี่อยู่ตรงแม่น้ำอย่างนี้เลย เราก็ต้องลงจากม้าแล้วอุ้มแฟนเราลงมาด้วยครับ โอ้โห โคตรหล่อตัวเราแม่งหล่อมากเลย เห็นแล้วนึกถึงยาสุโอะนะ ยาสุโอะจาก LOL นะครับ คล้ายๆกันเลยเนี่ย ทรงเดียวกันเลย ทรงผมทรงเดียวกันเด๊ะ ถือดาบเหมือนกันด้วย นี่ครับ น่าจะทรงเดียวกัน แล้วก็ ต้องจูงแฟน ตรงนี้มันเหมือนเป็นน้ำนะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่น้ำครับ มัน น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ
雪晴林深，
ก็ต้องผ่านจากไอ้จุดตรงนี้ไป
日光寒，铁甲银枪，满腹。
ช็อตนี้แล้วก็ต้องเดินอย่างเดียวครับค่อยๆเดินไปนะเดินไปเรื่อยครับ เนี่ยไปตามลำธารที่มันกลายเป็นน้ำแข็งครับวิวค่อนข้างสวยนะแต่ว่าเราต้องดูด้านบนนี้ครับเราต้องจูงมือแฟนเราตลอดนะครับไม่งั้นถ้าเราปล่อยมือแฟนเราเนี่ย เธอก็จะไม่เดินตามเรามานะครับ การที่เราจะเดินไปในทิศทางไหนเนี่ยก็ดูตรงไอ้ตรงด้านบนเนี่ยครับ มันจะมีหัวลูกศรชี้บอกเราอยู่ เราก็เดินไปเรื่อยนะ หลังจากเดินมาถึงทางตันเนี่ยมันไปไม่ได้ละ ก็ทุลักทุเลพักหนึ่งครับผมวนอยู่พักหนึ่งเลยตรงนี้ก็ไปเจอแพอันหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆลำเลียงแพเข้ามาเทียบท่านะเพื่อจะรับไอตัว แฟนของเราไปด้วยนะ ตอนนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงครับหมุนแพก่อนขอหมุนแพก่อนแป๊บนึง พอแพเทียบท่าดีแล้วเนี่ยก็ลงมารับแฟนเราครับนี่จูงมือเธอมาครับ ค่อยๆจูงนะเป็นสุภาพสตรีนะ เราในแม่งโคตรหล่อเลย ขอเรียกว่าไอ้หล่อแล้วกันครับแม่งทำอะไรหล่อหมดเลย ตรงนี้ต้องเอาม้าไปด้วยนะ เราก็สามารถจูงม้าได้ครับนี่จะมีคล้ายๆกับเป็นไอคอน ก็เอาม้าไปด้วยแล้วกันเผื่อต้องใช้นะไม่งั้นเราต้องเดิน อุ้มแฟนเนี่ยหนักเลย ไปครับ กดนี่ก็จะใช้แพในการค่อยๆดันไปครับ บอกเลยว่าภาพแล้วก็เพลงเนี่ยโคตรเข้าอ่ะบรรยากาศโคตรดีเนี่ยโอ้โห ยอด เหมือนกำลังดู มังกรหยกอยู่เลยครับ ใช่ไหมช็อตนี้ ไปละ ล่องแม่น้ำครับ เกมก็จะพาเราสู่ cutscene ในด่านถัดไปนะฮะ
两岸的景色
ในช็อตนี้เราก็ล่องเรือมาเรื่อยครับรู้สึกว่า
已经。
我们再向前划一。
เราจะมาใน พื้นที่สีเขียวแล้วนะค่อนข้างอบอุ่นมากขึ้นนะครับ เฮ้ยโอเคเลยใช้ได้ครับเนี่ยดูเอฟเฟกต์ของกราฟิกนะครับมีเกมมือถือหรือเปล่านะไม่แน่ใจเลย ล่องไปเรื่อยครับ สาวหนึ่งคนกับม้าอีกหนึ่งตัวนะก็ตัด cutscene อีกแล้ว ตรงนี้เหมือนเป็น ป่าไผ่นะป่าไผ่แล้วก็พาแฟนขึ้นม้าอีกเช่นเคยครับกำลังข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปนะ จากการควบคุมเนี่ยก็อาจจะมีข้อตินิดนึงการควบคุมไม่ได้ไหลลื่นหรือว่าง่ายดายสักทีเดียวนะในช่วง cutscene มันจังหวะนะครับมันก็จะมีแบบ ม้างงๆบ้างนะฮะหรือจริงๆผมงงเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ ในเกมที่แรกเนี่ยที่เราเข้ามาเหมือนเป็นแค่จุดเริ่มต้นของตัวเกมเท่านั้นนะครับ เราอาจจะสังเกตว่าเอ้ยทำไม เกมมันก็เดี๋ยวเข้า cutscene เดี๋ยวเดินอย่างเดียวเลยต้องบอกว่ามันแค่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มันเป็นหนังเหมือนเราค่อยๆเล่นเสพเนื้อเรื่องไปฮะว่าทั้งหมดแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยแล้วเราก็เจอ ซามูไรคนหนึ่งครับไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของที่ป่าไผ่หรือเปล่านะเราเดินข้ามผ่านเนี่ยมันเดินมาขวางทันทีเลย
青衣楼
นี่มาแล้วครับ
是江湖中最强的刺客宗主，
ภาษาจีนหมดเลยนะฟังไม่ออกอ่านไม่ออกครับถ้าแปลคงเป็นซับนรกแทนนะครับ
青衣是青衣楼最好的剑客，哼，
เหมือนกับว่าเราเดิน
却成为了青衣楼的目标。
ตรงนี้เนี่ยผ่านมันไม่ได้ง่ายๆนะ อาจจะต้องมีเรื่องกันครับนี่ครับ cutscene อย่างเท่
让我看看青衣的剑有多快！
โอ้ยตัวร้ายมันดูเท่ครับตัวนี้ฟึบโอ้ย นะตอนนี้ก็ตัดเข้าสู่ฉาก battle ครับ
凡见招必有破绽，
ตอนนี้มีให้กดหลบ
看准时机
ฮึบ
闪避，
โคตรเท่อะ
诱出敌人破绽后发动反攻。
โหเท่มากอะช็อตนี้ โอ้ยดูฉากฟันครับ นี่มันยาสุโอะชัดๆ
对方会格挡我的剑招，需以凌厉剑招持续攻击。
มันก็จะเป็นการสอนนะ สอนการใช้ท่าของเราครับท่าเราเนี่ยโคตรเท่เลย
剑意已满，可以发动必杀，
จะมี skill เพิ่มมาอีก 2 อันนะฮะตอนนี้เท่าที่เห็น
重创对手。闪避。
โอ้ยเราอัดเขายับเลยเนี่ยโป๊ะเข้าไปครับนี่ ล่วงมาแล้ว แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้นะ อาจจะเป็นช่วงนี้เป็นการสอนการต่อสู้ซะมากกว่าครับจากที่ดูนะ
招式已被看破，
เป็นการ
继续强攻易被反打。
สอนการใช้งานต่อสู้ต่างๆครับซึ่ง
我若暂且后退，
หลังจากนี้น่าจะมีฉาก
先闪避敌人反攻。
battle ที่เราต้องบู๊กับเหล่าร้ายนะโอ้โหแต่บอกเลยว่า ภาพ skill ต่างๆเนี่ย action ต่างๆเท่มากครับโดยเฉพาะไอ้ตัวร้ายนี่ก็โคตรเท่เลยนะ เนี่ย ดาบเปิดประกายไฟขึ้น ดูเดือดครับดูเดือดดูเดือดช็อตนี้ แม่เพลงเร้าใจอะ ต้องไปลองเล่นดูครับ ฟันกันยับอย่างเดียว ไม่เหลือแล้วอย่างนี้ จะมาม่อแฟนเราใช่ไหมโดนอย่างนี้ต้องโดนโดนโดน เราโดนเองครับปาดคอเชื่อ ได้ครับได้บอกแล้วว่าเกมนี้ได้ฮะ นี่ครับท่า skill เรา ทิ่มลงไปแล้วดาบปัก เพลงดาบล่องนภานะ
敌人攻击前，看准时机
การหลบก็หลบแบบหล่อๆฟืบหลบแบบหล่อๆครับนี่ฮะ
闪避，闪避，诱出敌人破绽后发动反攻。
อันนี้ก็จะเป็น ฉาก cutscene ที่ไม่ใช่ cutscene เนี่ยเป็นการสอนการต่อสู้ของเราแหละที่ตัวเกมมันวางเอาไว้นะครับ หลังจากเราจัดการ ซามูไรพเนจรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เกมก็จะพาเข้าสู่ฉาก cutscene อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับพ่ายแพ้ให้กับเราไปครับ
剑恨凌厉，
ซามูไรยาโสสุดหล่อนะขอเรียกว่ายาโสละกันนะโคตรเหมือนเลย
但不再有夺命之风。
นี่ดูหน้าซะก่อนหล่อขนาดไหน ป๊าบ แล้วเราก็ จูงม้าพาเมียเราไปต่อนะ ปล่อยให้ เจ้าของป่าไผ่นั้นเฝ้าป่าไผ่ต่อไปครับ
赤不是他的对手。
ถือว่าเกมมีเนื้อเรื่องค่อนข้างน่าติดตามนะ ต้องลองดูครับ ลองดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูแล้วกันครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า
那个吴命，你认识？
Green Glass นะครับ
认识。
他肯定没有你强，
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ ตัวนี้ยังไม่รองรับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ
轻易。
ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของต่างประเทศนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนครับ ของเกมค่าย NetEase Game นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ครับ โอเค ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับในคลิปนี้ บอกเลยว่าเกมนี้ battle มัน ภาพสวย เอฟเฟกต์เสียงอะไรต่างๆดูดีหมดครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Channel ของ Season Studio ด้วยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆของช่องเราครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย แปะไว้ให้เพียบครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบอีกรอบนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ